เดินทางท่องเที่ยวและทำบุญของประชาชนเนื่องในโอกาสวันหยุดยาวสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นไปอย่างคึกคัก ซึ่งที่วัดศรีดารามอำเภอทุ่งฝน เหล่าบรรดาสายบุญและนักเสี่ยงโชคค่ะ ต่างก็พากันเดินทางมาทำบุญไหว้พระขอพรกันอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นของวัดศรีดารามแห่งนี้นะคะ ผู้ที่เดินทางมานอกจากจะได้ทำบุญกุศลแล้วค่ะ ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนได้มาขอพร ซึ่งถือเป็นที่พึ่งทางใจได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็คือพระพุทธรูปปางประธานพรสีขาว รูปปั้นพญาศรีสุทโธพญานาคราชเก้าเศียรศาลแม่ย่านาคีศรีดา ซึ่งภายหลังจากสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชคค่ะ ก็เหลือบไปเห็นตัวเลขที่อยู่บนเปลือกส้มโอค่ะ ที่มีคนนำมาถวายพ่อปู่ศรีสุทโธ เป็นตัวเลขที่มองเห็นอย่างเด่นชัดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเลขลูกปิงปองเสี่ยงทายที่วางไว้ในพาน ซึ่งหลายคนนะคะก็ตั้งใจค่ะที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 สิงหาคมนี้ ที่แผงลอตเตอรี่มาวางขายทันทีค่ะ